สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีศึกษาการกระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่สองนะคะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักพรบคอมพิวเตอร์ดีกว่าค่ะ พรบคอมพิวเตอร์คือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ว่านี้ก็เป็นทั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน รวมถึงระบบต่างๆที่ถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นพรบที่ตั้งขึ้นมาเพื่อป้องกันควบคุมการทำผิดที่เกิดจากการใช้คอมพิวเตอร์ หากใครทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นี้ ก็จะต้องได้รับการลงโทษตามที่พรบกำหนดไว้ ค่ะ เราอาจจะได้ยินข่าวเรื่องการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์อยู่บ้าง ซึ่งบางเหตุการณ์ก็สร้างความเสียหายไม่น้อยเลย เพื่อจัดการกับเรื่องนี้ พวกเราต้องมีพรบคอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุม หากเราไม่รู้เอาไว้เลย เราอาจจะเผลอทำผิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ กรณีศึกษาการกระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์ หลังจากที่มีการประกาศใช้พรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่สอง ก็มีเคสที่เข้าข่ายกระทำความผิดออกมาให้เห็นกันบ้าง เพื่อสร้างความเข้าใจมากขึ้น เราจึงขอยกตัวอย่างเคสที่กระทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ ค่ะ ข่าวของการที่มีมือแฮกเกอร์ ได้ทำการแฮกรหัสผ่านของ ทวิตเตอร์ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดยการเข้าไปโพสต์เนื้อหาต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นการล้วงคอกันแบบซึ้งๆหน้าเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่ผู้แฮกได้โพสต์นั้นออกแนวประมาณโจมตีรัฐบาล วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐ ณ ปัจจุบัน โดยเฉพาะข้อความสุดท้ายบอกว่าแม้กระทั่งทวิตเตอร์ของตนเองยังปกป้องไว้ไม่ได้ แล้วประเทศนี้จะปกป้องได้อย่างไร ฝากให้พี่น้องคิดดูนะครับ ส่วนข้อความที่แฮกเกอร์ได้โพสต์นั้น เมื่อต่อกันจะมีข้อความว่า ไม่ได้ทำเพื่อคนไทยเราทำเพื่อคนที่สนับสนุนเรา ไม่ใช่คนที่เห็นต่างจากเรา การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่แค่สร้างภาพเฉพาะหน้า แต่เป็นการรวมพลังของบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจ มาแก้ไขยั่งยืน ถึงเวลาหรือยังประเทศเราจะเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดี ไม่ใช่แค่สร้างภาพ จากกรณีศึกษานี้เป็นการกระทำความผิดพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา ห้า ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ มาตรา หก ผู้ใดล่วงรู้มาตราการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะ ถ้านำมาตราดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราที่เจ็ด ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีการป้องกันการเข้าถึง ต้องระวังจำโทษคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราที่ แปด ผู้ใดกระทำความผิดด้วยการมิชอบ ด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อดักรับซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้ที่ส่งในระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นได้มีไว้ประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อบุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ ต้องระวังจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ค่ะ เพื่อการใช้ออนไลน์อย่างถูกกฎหมาย สำหรับสาระสำคัญที่หลายคนควรพึงระวังในพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หรือพรบคอมพิวเตอร์ฉบับที่สอง หนึ่ง การฝากร้านใน เฟซบุ๊ก ไอ จี ถือเป็นสแปมปรับ สองแสน บาท สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส โฆษณาโดยไม่รับความยินยอม ให้ผู้สามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นถือเป็นการสแปม ปรับ สองแสน บาท สาม ส่งอีเมลขายของ ถือเป็นสแปม ปรับ สองแสน บาท สี่ กดไลค์ได้ไม่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ ยกเว้นการกดไลค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน เสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ห้า กดแชร์ ถือเป็นการเผยแพร่ หากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบ หก พบข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ไม่ใช่สิ่งของเจ้าของคอมพิวเตอร์กระทำเอง สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานรับผิดชอบได้ หากแจ้งแล้วลบข้อมูลออก เจ้าของจะไม่มีความผิดตามกฎหมายต่างๆ เจ็ด สำหรับแอดมินเพจที่เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็นเมื่อพบข้อความที่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ เมื่อลบออกจากพื้นที่ของตนที่ดูแลแล้ว จะถือเป็นผู้พ้นผิด แปด ไม่โพสต์สิ่งลามกอนาจารที่ทำให้เกิดการเผยแพร่สู่ประชาชนได้ เก้า การโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องปิดบังใบหน้า ยกเว้นเมื่อเป็นการเชิดชูชื่นชมอย่างให้เกียรติ สิบ การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตต้องไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือถูกดูหมิ่น เกลียดชัง ญาติสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย สิบเอ็ด การโพสต์ว่าคนอื่นมีกฎหมายอาญาอยู่แล้ว ไม่มีข้อมูลจริง หรือถูกตัดต่อ ผู้กล่าวหาเอาผิดผู้โพสต์ได้ สิบสอง ไม่ทำการละเมิดสิทธิผู้ใด ไม่ว่าข้อความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ สิบสาม ส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่น เช่น สวัสดี อวยพร ไม่ผิด ถ้าไม่เอาภาพไปใช้ในเชิงพาณิชย์หารายได้ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพรบคอมพิวเตอร์ที่มีผลบังคับใช้แล้ว ซึ่งยังมีอีกหลายประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ ดังนั้นจึงควรรู้กฎกติกาการใช้งานไว้ก่อน ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ